สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ น่าสนใจมากนะครับ จากธรรมเทศนาของพระครูสังฆรักษ์อนุรักษ์ที่ว่าเวลาผ่านไปใจยังเหมือนเดิม ลองคิดดูนะครับ โลกข้างนอกนี่หมุนเร็ว เปลี่ยนตลอดเวลา แต่เหมือนมีบางอย่างลึกๆในใจเราที่มัน ไม่เคยเปลี่ยนเลย วันนี้เราจะมาสำรวจกันครับว่าแก่นแท้ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ เป็นหัวข้อที่สะท้อนความจริงมาก ๆ เลยนะคะ เพราะเราเห็นชัด ๆ เลยว่าเทคโนโลยีมันไปไกล สังคมก็เปลี่ยนไป แต่ไอ้แรงขับเคลื่อนพื้นฐานของคนเราเนี่ย อย่างเช่นความอยาก ความไม่พอใจหรือความยึดติดเดิมๆเนี่ยค่ะ ดูเหมือนมันก็ยังทำงานอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมเราแบบเหนียวแน่นเลยนะคะ
ครับ ประเด็นแรกที่ท่านพูดถึงเนี่ยซึ่งมันก็โยงกับเรื่องกลไกในใจที่เราว่ากันเมื่อกี้ ก็น่าสนใจมากครับ ท่านยกตัวอย่างว่าเครื่องมือที่เราใช้สนองอารมณ์มันเปลี่ยนไป อย่างสมัยก่อนอาจจะใช้ ก้อนหินทุบกันเวลาโกรธ
อืม ค่ะ
แต่ยุคนี้โอ้โหอาวุธร้ายแรง หรือความบันเทิงจากลิเกกลายเป็นสตรีมมิ่งในมือถือ
ใช่ค่ะ
คือเครื่องมือมันเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่ตัวต้นตอที่ผลักดันเหมือนยังเป็นกิเลสตัวเดิมๆ
ใช่ค่ะ ใช่
คำถามคือ ทำไมเราถึงยังพัฒนาเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อตอบสนองไอ้แรงขับเดิมๆพวกนี้อยู่เรื่อยๆเลยครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ มันชี้ให้เห็น ธรรมชาติของกิเลส หรือความเศร้าหมองในใจเราเนี่ยแหละค่ะ ที่มันฝังรากลึกแล้วก็คงทนมากๆ การที่เราพัฒนาเครื่องมือที่มันซับซ้อนขึ้น ก็เพื่อไปตอบสนองความอยากหรือความไม่พอใจที่มันมีอยู่เดิมนั่นแหละค่ะ ให้มันง่ายขึ้น เร็วขึ้น
อ๋อ ให้มันตอบสนองได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ มีประสิทธิภาพมากขึ้น การที่เราตระหนักว่าไอ้กลไกข้างในเนี่ย มันไม่ค่อยเปลี่ยนตามยุคสมัย นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลยของการทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจโลกด้วยค่ะ
แล้วพอพูดถึงยุคสมัยปัจจุบัน มันก็มีปรากฏการณ์ที่ น่าสนใจเหมือนกันที่ท่านพูดถึง คือการที่คนยุคใหม่ แม้จะอยู่ในโลกดิจิทัลมากๆนะครับ กลับหันไปพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่าสายมู
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ เห็นเยอะขึ้น
หรือการดูดวง มากขึ้น ท่านก็เชื่อมโยงกับเรื่องความเครียดความไม่แน่นอน โดยเฉพาะช่วงที่ยากลำบากอย่างโควิดที่ผ่านมา การที่เราไปแสวงหาที่พึ่งภายนอกแบบนี้ มันสะท้อนอะไรในใจเราครับ แล้วมัน สอดคล้องหรือขัดแย้งกับหลักพึ่งตนเองในพุทธศาสนายังไงบ้างครับ
ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนหลักความจริงสากลเลยค่ะ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ชัดเจนมาก ก็คือเรื่องทุกขัง สภาวะที่มันทนอยู่ในสภาพเดิมได้ยาก ความบีบคั้นต่างๆ
ครับผม
แล้วก็อนิจจังคือความไม่แน่นอนไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่ง พอชีวิตเราเจอกับความไม่แน่นอนมากๆ คนก็ย่อมแสวงหาเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นธรรมดาค่ะ
อื ม ครับ
การดูดวงหรือไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างนอกเนี่ย มันอาจจะช่วยบรรเทาความกังวลได้นะคะ ให้ความหวังหรือให้กรอบความเข้าใจอะไรบางอย่างได้แบบชั่วคราว
ชั่วคราว
ค่ะ แต่มันก็อาจจะเป็นการพึ่งพิงที่ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุจริง ๆ แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความงมงายได้ง่าย ซึ่งมันต่างจากแนวทางพุทธที่เน้น อัตตาหิอัตโนนาโถ
พึ่งตนเอง
ใช่ค่ะ คือการพึ่งตนเองด้วยการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีงามขึ้นมาข้างในตัวเรา คือการสร้างบุญสร้างปัญญาค่ะ
พอพูดถึงการสร้างบุญ แล้วก็การอธิษฐานที่ท่านพระครูสอนนะครับ หลายคนอาจจะยังมองว่าเป็นเรื่องขอพร หรือหวังผลแบบลมๆแล้งๆ หรือเปล่า ที่ท่านสอนว่าไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการทำความดีอย่างมีเป้าหมาย อันนี้มันต่างจากการขอพรทั่วไปจริง ๆ ยังไงครับ
ต่างกันที่เจตนาค่ะ แล้วก็กระบวนการด้วย คือการอธิษฐานในทางพุทธเนี่ยไม่ใช่แค่การขอไปเรื่อยๆ หรือแบบแลกเปลี่ยนบุญกับผลประโยชน์นะคะ
ครับ
แต่มันคือการตั้งจิตกำหนดทิศทาง หลังจากที่เราได้ทำความดีหรือสร้างบุญไปแล้ว ซึ่งบุญเนี่ยเปรียบเหมือนต้นทุนหรือพลังงานดีๆ ที่เราสะสมไว้
อ๋อ เหมือนเงินทุน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น การอธิษฐานก็คือการวางแผนว่าจะนำพลังงานบุญที่เรามีเนี่ยไปใช้อย่างไร เพื่อเป้าหมายที่ดีงามในชีวิต ทั้งเป้าหมายทางโลกแล้วก็ทางธรรมค่ะ
ครับครับ
มันจึงเป็นการลงทุนในคุณงามความดีของตัวเองอย่างมีสติ แล้วก็มีทิศทาง ไม่ใช่การเสี่ยงโชคแบบซื้อหวยที่เราไม่รู้ที่มาที่ไป แล้วก็มักจะหมดไปเร็วๆนะคะ
เข้าใจเลยครับ
ค่ะ แต่เป็นการสร้างบารมีหรือคุณธรรมความดี ให้มันค่อยๆเต็มขึ้นมาค่ะ
ชัดเจนขึ้นมากครับ แล้วแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมล่ะครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจแก่นแท้ของใจตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้รับมือกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ๆ ได้ มีอะไรบ้างครับ อย่างที่ท่านพูดถึงการนั่งสมาธิ การเข้าใจกฎไตรลักษณ์ หรือการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการหันกลับมาศึกษาและพัฒนาตนเองค่ะ ทั้งทางโลกคือทำหน้าที่การงานของเราให้ดี จัดการชีวิตให้เป็นระเบียบ
ครับ ดูแลเรื่องทางโลกให้ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางธรรม คือการฝึกฝนจิตใจ เช่น การเจริญสติ นั่งสมาธิ เพื่อให้เราเท่าทันอารมณ์ความคิดของตัวเอง การพิจารณาไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ทนอยู่สภาพเดิมยาก อนัตตาไม่ใช่ตัวตน อันนี้ก็จะช่วยให้เราเห็นโลก เห็นชีวิตตามความเป็นจริงมากขึ้น ลดความยึดมั่นถือมั่นลงไปได้
ครับผม
ส่วนการเป็นกัลยาณมิตรก็คือการเป็นเพื่อนที่ดี คอยชี้แนะชักนำคนอื่นไปในทางที่ถูกที่ดีงาม อย่างเรื่องพระองคุลิมานก็เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะคะ ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
จากมหาโจรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จากมหาโจรมาบรรลุธรรมได้ ก็เพราะพระพุทธเจ้าทรงเป็นสุดยอดกัลยาณมิตร ชี้ทางสว่างให้ การฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะสร้างพลังใจให้เราเผชิญความเปลี่ยนแปลงได้มั่นคงขึ้น
สรุปได้ว่าแม้โลกภายนอกจะผันผวนเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ
แต่ความท้าทายหลักๆ ข้างในใจเราอย่างพวกกิเลสต่างๆ
อืม
มันยังคงเป็นกลไกเดิมๆที่เราต้องเจอต้องเผชิญ การรู้เท่าทันธรรมชาติของใจตัวเองผ่านหลักธรรม การลงมือสร้างเหตุดีๆ คือทำบุญอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็การตั้งเป้าหมายชีวิตด้วยการอธิษฐานอย่างถูกวิธี ก็เหมือนมีเข็มทิศนำทางชีวิตที่เชื่อถือได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดอันต่อก็คือ ถ้าเรายอมรับได้ว่าไอ้ความท้าทายข้างในใจเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหน
ครับ
การตระหนักรู้ในความจริงข้อนี้ มันจะช่วยให้เราปรับมุมมองแล้วก็ท่าทีของเรา ในการเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงภายนอก ที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ให้มันสงบขึ้น แล้วก็มีปัญญามากขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ